ในคืนที่ลมพัดโชยเย็นผ่านต้นไม้โบราณ และเสียงจิ้งหรีร้องไปตามดงไผ่ เรื่องราวหนึ่งที่ถูกบอกเล่าสืบต่อกันมาแต่ครั้งบรรพบุรุษ กำลังรอคอยที่จะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง นี่คือเรื่องราวของช้องหมู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังอันลึกลับ ซ่อนอยู่ในตำนานและความเชื่อของผู้คนแถบลุ่มแม่น้ำโขง ช้องหมูไม่ใช่สิ่งที่คนทุกคนจะเคยได้ยินชื่อ ไม่ใช่พระเครื่องที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วแผ่นดิน แต่สำหรับผู้ที่รู้จัก ผู้ที่เคยสัมผัส ผู้ที่เคยได้ยินเรื่องราวจากปากต่อปากของหมอผีและหมอพรายโบราณ ช้องหมูคือสิ่งที่ทรงพลังเหนือธรรมชาติอย่างแท้จริง คำว่าช้องในภาษาถิ่นหมายถึงกระดูก ส่วนหมูหมายถึงหมูหรือสุกร ช้องหมูจึงหมายถึงกระดูกของหมูที่ผ่านพิธีกรรมทางไสยศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่ใช่กระดูกหมูธรรมดา ไม่ใช่กระดูกจากหมูที่เลี้ยงไว้กินเนื้อตามบ้านเรือนทั่วไป หากแต่เป็นกระดูกจากหมูป่าที่ตายในสถานการณ์พิเศษ บางตำนานบอกว่าต้องเป็นหมูป่าที่ตายจากฟ้าผ่า บางตำนานบอกว่าต้องเป็นหมูป่าที่ตายในป่าศักดิ์สิทธิ์ โดยไม่มีแผลบาดเจ็บใดๆ เหมือนวิญญาณถูกดึงออกไปโดยไม่ทันตั้งตัว การได้มาซึ่งช้องหมูนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย หมอพรายและหมอพรายโบราณต้องเข้าป่าลึกตามหาร่องรอยของหมูป่าที่ตายตามธรรมชาติ หรือจากปรากฏการณ์พิเศษ บางครั้งต้องเดินทางหลายวันหลายคืนในป่าทึบ พึ่งพาเครื่องหมายจากนิมิตหรือสัญญาณในความฝัน เมื่อพบซากของหมูป่าที่เหมาะสมแล้ว ต้องทำพิธีกรรมขอขมาต่อวิญญาณของสัตว์นั้นก่อน จากนั้นจึงจะนำกระดูกบางส่วนกลับมา โดยเฉพาะกระดูกจากส่วนขา กระดูกจากส่วนกระโหลกศีรษะ หรือกระดูกจากส่วนไขสันหลัง ซึ่งแต่ละส่วนจะมีพลังและคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป เมื่อได้กระดูกมาแล้ว กระบวนการสร้างช้องหมูจึงเริ่มต้นขึ้นจริง กระดูกจะถูกนำไปชำระล้างด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์ บางตำราบอกว่าต้องใช้น้ำจากลำธารที่ไหลผ่านถ้ำศักดิ์สิทธิ์ บางตำราบอกว่าต้องใช้น้ำฝนที่ตกในวันเพ็ญเดือนหก หลังจากชำระแล้ว กระดูกจะถูกนำไปตากแดดในวันฤกษ์ดี บางครั้งต้องตากตลอดเวลาพระอาทิตย์อยู่ในองศาสูงสุด บางครั้งต้องตากในช่วงที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นหรือกำลังตก ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ที่ต้องการให้ช้องหมูนั้นมีคุณสมบัติใด ขั้นตอนสำคัญที่สุดคือการบูชาและอาคมเข้ากระดูก หมอผีหรือหมอพรายจะนั่งสมาธิเป็นเวลานานหลายชั่วโมง บางครั้งหลายวัน ขับเสกคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ ให้พลังจากภพภูมิต่างๆหลั่งไหลเข้าสู่กระดูก มีการบอกเล่าว่าในระหว่างการบูชานั้น อากาศรอบตัวจะเย็นลงอย่างผิดปกติ แสงสว่างจะริบหรี่ และบางครั้งจะมีเสียงประหนึ่งสัตว์ป่ากำลังร้องไห้จากที่แห่งไกลโพ้น ช้องหมูที่ผ่านพิธีกรรมครบถ้วนแล้ว จะมีลักษณะพิเศษ บางท่านบอกว่ากระดูกจะดูเรียบเนียงเป็นมันวาว เหมือนถูกขัดจนเงางาม แม้จะไม่ได้ขัดเลยก็ตาม บางท่านบอกว่ากระดูกจะมีรอยแตกเล็กๆ ประหนึ่งเส้นเลือดอันละเอียดวิ่งไปตามผิว และรอยแตกเหล่านั้นจะเปล่งแสงอ่อนๆในเวลากลางคืน เมื่อถือไว้ในมือ ช้องหมูจะให้ความรู้สึกอบอุ่น บางครั้งก็เย็นเยือก ขึ้นอยู่กับอารมณ์และความตั้งใจของผู้ถือ
พลังของช้องหมูนั้นหลากหลายและลึกลับ ความเชื่อที่แพร่หลายที่สุดคือ ช้องหมูมีอำนาจในการป้องกันภัยอันตรายทุกรูปแบบ ผู้ที่สวมหรือพกช้องหมูติดตัว จะได้รับการคุ้มครองจากอันตราย ทั้งที่มาจากมนุษย์ และจากสิ่งเหนือธรรมชาติ มีเรื่องเล่าจากหมู่บ้านริมฝั่งโขง เล่าถึงชายหนุ่มคนหนึ่งที่ได้ช้องหมูจากหมอผีชราผู้หนึ่ง ชายหนุ่มคนนั้นเป็นพรานป่าที่ต้องเข้าป่าลึกเป็นประจำ ในคืนหนึ่ง เขาเผชิญหน้ากับเสือโคร่งตัวใหญ่ที่กำลังหิวโหย เสือตัวนั้นคำรามและเตรียมจะต่อสู้ แต่เมื่อมันเห็นช้องหมูที่ห้อยอยู่ที่คอของชายหนุ่ม เสือกลับหยุดชะงัก มันจ้องมองช้องหมูด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกลัว จากนั้นก็หันหลังวิ่งหนีไปในความมืด นอกจากการป้องกันอันตรายแล้ว ช้องหมูยังเชื่อกันว่ามีพลังในการดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จ โดยเฉพาะในเรื่องของการค้าขายและการพนัน มีพ่อค้าหลายคนที่เล่าว่าตั้งแต่ได้ช้องหมูมา กิจการของตนเริ่มรุ่งเรืองขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ลูกค้าเริ่มแห่กันมามากขึ้น สินค้าขายดีกว่าเดิม และโอกาสทางธุรกิจก็เข้ามาหาอย่างไม่ขาดสาย บางคนเชื่อว่าช้องหมูมีพลังในการเปลี่ยนพลังงานลบให้กลายเป็นพลังงานบวก ทำให้ผู้ถือมีเสน่ห์และความน่าเชื่อถือในสายตาของผู้อื่น อีกด้านหนึ่งของพลังช้องหมูที่น่าสนใจคือ ความสามารถในการเชื่อมโยงกับโลกภูตผีปีศาจ หมอผีและหมอพรายใช้ช้องหมูเป็นเครื่องมือในการติดต่อกับวิญญาณและเทวดา เมื่อทำพิธีกรรมเรียกผี หมอผีจะถือช้องหมูไว้ในมือ ปล่อยให้พลังจากกระดูกนั้นเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ มีคำกล่าวว่าช้องหมูที่ทรงพลังจริง ๆ จะสามารถทำให้หมอผีมองเห็นสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็น ได้ยินเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยิน และสามารถเข้าถึงความรู้ที่ซ่อนอยู่ในมิติอื่น การบำรุงรักษาช้องหมูเป็นเรื่องสำคัญที่ผู้ครอบครองต้องให้ความใส่ใจ ช้องหมูไม่ใช่เครื่องรางธรรมดาที่พกติดตัวแล้วทิ้งไว้เฉยๆ มันมีชีวิต มีจิตวิญญาณ และต้องการความเคารพและการดูแล ผู้ครอบครองต้องทำพิธีบูชาเป็นประจำ บางตำราบอกว่าต้องบูชาทุกวันพระ ใช้น้ำหอมพื้นเมืองชำระ จุดธูปเทียนและกล่าวคาถาบูชา บางตำราบอกว่าต้องให้ช้องหมูได้สูดควันจากยาสูบพื้นเมือง หรือควันจากสมุนไพรหอมเป็นระยะ มีข้อห้ามหลายประการที่ผู้ครอบครองช้องหมูต้องปฏิบัติตาม ห้ามนำช้องหมูเข้าไปในที่สกปรก ห้ามวางไว้บนพื้นดิน ห้ามให้คนอื่นจับต้องตามอำเภอใจ และที่สำคัญที่สุดคือ ห้ามใช้พลังของช้องหมูในทางที่ผิด เช่นการทำร้ายผู้อื่น การหลอกลวง หรือการแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่สุจริต ผู้ที่ฝ่าฝืนข้อห้ามเหล่านี้จะต้องเผชิญกับผลกรรมอันร้ายแรง บางคนสูญเสียโชคลาภที่เคยได้มา บางคนเจ็บป่วยด้วยโรคประหลาดที่หมอรักษาไม่หาย และบางคนถึงกับเสียชีวิตอย่างน่าสยดสยอง เรื่องเล่าหนึ่งที่สะเทือนใจเกี่ยวกับการใช้ช้องหมูในทางที่ผิด เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อน มีชายคนหนึ่งซึ่งได้ช้องหมูมาจากหมอพรายชราผู้หนึ่ง หมอพรายท่านนั้นเตือนไว้ชัดเจนว่าอย่าใช้พลังของช้องหมูเพื่อทำร้ายใคร แต่ชายคนนั้นมีความแค้นฝังใจกับเพื่อนบ้านที่เคยทำร้ายครอบครัวของเขา ความแค้นนั้นกัดกินจิตใจจนทนไม่ไหว ในคืนหนึ่งเขาจึงทำพิธีกรรมด้วยช้องหมู ขอให้เกิดความโชคร้ายกับคนที่เขาเกลียดชัง
ในตอนแรกดูเหมือนว่าคำขอของเขาจะได้ผล เพื่อนบ้านคนนั้นเริ่มประสบเคราะห์กรรม ป่วยไข้อยู่เรื่อยๆ กิจการค้าขายตกต่ำ ครอบครัวมีแต่ความทุกข์ ชายคนนั้นรู้สึกพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่นานนัก ความโชคร้ายก็เริ่มหวนกลับมาหาตัวเขาเอง ลูกชายคนโตของเขาเกิดอุบัติเหตุสาหัส ภรรยาของเขาป่วยหนักจนเกือบตาย และที่แย่ที่สุดคือ ช้องหมูที่เคยให้พลังอันยิ่งใหญ่นั้น กลับกลายเป็นแหล่งพลังงานลบที่กัดกินชีวิตของเขา เขารีบไปหาหมอพรายผู้ให้ช้องหมู แต่หมอพรายท่านนั้นเสียชีวิตไปแล้ว เขาจึงต้องเที่ยวหาหมอผีและหมอพรายท่านอื่นๆ เพื่อขอความช่วยเหลือ ในที่สุดเขาก็พบกับหมอผีชราผู้หนึ่งที่อาศัยอยู่ลึกเข้าไปในป่าใหญ่ หมอผีท่านนั้นตรวจดูช้องหมูและส่ายหน้าอย่างเศร้าสร้อย บอกว่าช้องหมูนั้นถูกเปื้อนด้วยพลังงานลบจนไม่สามารถชำระให้สะอาดได้อีกแล้ว วิธีเดียวคือต้องคืนช้องหมูกลับสู่ธรรมชาตินำไปฝังในป่าศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับทำพิธีกรรมขอขมาและปลดเปลื้อง ชายคนนั้นทำตามคำแนะนำ เขาเดินทางเข้าไปในป่าลึกตามคำบอกของหมอผีนำช้องหมูไปฝังใต้ต้นไม้โบราณต้นหนึ่งที่มีอายุนับร้อยปีทำพิธีกรรมขอขมาอย่างจริงใจ หลังจากนั้นความโชคร้ายก็ค่อยๆคลี่คลายลง ลูกชายของเขาฟื้นตัว ภรรยาหายป่วย แต่ครอบครัวของเขาไม่เคยกลับมาอบอุ่นเหมือนเดิมอีก ความผิดที่เขาก่อขึ้นกลายเป็นบาดแผลที่ติดตัวไปตลอดชีวิต เรื่องราวนี้กลายเป็นบทเรียนที่ถูกบอกเล่าสืบต่อกันมาในหมู่ผู้ที่เคารพและศรัทธาในพลังของช้องหมู มันเป็นการเตือนใจว่าพลังทุกชนิดไม่ว่าจะศักดิ์สิทธิ์เพียงใด หากนำไปใช้ในทางที่ผิดก็จะนำมาซึ่งหายนะ นอกเหนือจากการใช้งานทั่วไปแล้ว ช้องหมูยังมีบทบาทสำคัญในพิธีกรรมต่างๆ ของชุมชน ในพิธีบวงสรวงผีบรรพบุรุษ หมอผีจะใช้ช้องหมูเป็นเครื่องมือในการเชิญวิญญาณบรรพบุรุษมาร่วมงาน การจับช้องหมูพร้อมกับสวดคาถา จะทำให้วิญญาณรู้สึกได้รับการต้อนรับ และเต็มใจที่จะมอบพรให้กับลูกหลาน ในพิธีรักษาโรค หมอพรายจะใช้ช้องหมูกวาดไล่ผีร้ายที่มาทำร้ายคนป่วย การโบกช้องหมูไปมาเหนือตัวคนป่วย พร้อมกับขับเสกคาถา เชื่อกันว่าจะช่วยขับไล่พลังงานลบออกไป และนำพลังงานบวกเข้ามาแทนที่ มีบางครอบครัวที่เก็บรักษาช้องหมูสืบทอดกันมาหลายรุ่น ช้องหมูเหล่านี้มักมีพลังแรงกว่าช้องหมูใหม่ เพราะได้สั่งสมพลังจากการบูชา และการใช้งานตลอดหลายสิบปีหรือหลายร้อยปี ผู้ที่ได้รับช้องหมูแบบนี้จะถือเป็นความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ ต้องดูแลรักษาไว้เป็นอย่างดี และส่งต่อให้กับทายาทที่เหมาะสม ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเป็นผู้ดูแลช้องหมูได้ บุคคลนั้นต้องมีจิตใจสะอาด มีศีลธรรม และมีความเข้าใจในพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิธีการเลือกทายาทที่จะได้รับช้องหมูนั้น มักจะผ่านการดูนิมิต หรือฟังเสียงบอกในความฝัน บางครอบครัวช้องหมูเองจะเป็นผู้เลือก โดยจะส่งสัญญาณผ่านความฝันของผู้สืบทอด ในความฝันนั้นอาจจะเห็นบรรพบุรุษมาบอกกล่าว หรืออาจจะเห็นภาพของช้องหมูเรืองแสง และบินมาหาตัวเอง เมื่อผู้สืบทอดตื่นขึ้นมา จะรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับช้องหมูอย่างแรงกล้า และเมื่อได้สัมผัสช้องหมูจริง ๆ จะรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเองมาตั้งแต่กำเนิด ในยุคที่สังคมเปลี่ยนไป ผู้คนหันไปหาสิ่งใหม่ๆ และมักจะละเลยความเชื่อโบราณ ช้องหมูก็เริ่มถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา คนรุ่นใหม่หลายคนไม่เคยได้ยินชื่อของมันเลย แม้แต่ในชุมชนที่เคยนับถือและเคารพช้องหมูมานาน ก็มีคนที่จำได้แค่เพียงไม่กี่คน หมอผีและหมอพรายที่มีความรู้เกี่ยวกับช้องหมูลดน้อยลงทุกที และความรู้อันล้ำค่านั้นก็เริ่มจะสูญหายไปพร้อมกับการจากไปของผู้รู้แต่ละท่าน
แต่สำหรับผู้ที่ยังคงศรัทธา ยังคงเชื่อในพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช้องหมูยังคงมีความหมายอย่างลึกซึ้ง มันไม่ใช่แค่เพียงกระดูกของสัตว์ป่าที่ผ่านพิธีกรรม แต่มันคือสะพานเชื่อมระหว่างโลกวัตถุและโลกจิตวิญญาณ มันคือเครื่องเตือนใจว่ามีสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ มีพลังที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติที่เราไม่สามารถมองเห็น หรือวัดได้ด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ เรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับช้องหมู เกิดขึ้นในสมัยที่มีสงครามระหว่างชนเผ่าต่างๆ ในแถบลุ่มแม่น้ำโขง หัวหน้าเผ่าคนหนึ่งมีช้องหมูที่ได้รับมรดกจากบรรพบุรุษ เขาเชื่อมั่นในพลังของช้องหมูและพกติดตัวไปทุกที่ เมื่อเผ่าของเขาถูกโจมตีจากศัตรูที่มีกำลังมากกว่าหลายเท่า ทุกคนคิดว่าจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน แต่หัวหน้าเผ่ายังคงสงบและมั่นใจ คืนก่อนการรบ เขาทำพิธีกรรมกับช้องหมู ขอพลังจากบรรพบุรุษและเทวดาทั้งหลายให้มาช่วยเหลือ
ในความฝันคืนนั้น เขาได้เห็นบรรพบุรุษของตนมาบอกแนวทางในการรบ บอกว่าให้นำกองทหารไปซุ่มซ่อนตัวที่จุดหนึ่งในป่า และเมื่อเวลาเหมาะสมให้โจมตีอย่างรวดเร็ว เมื่อตื่นขึ้นมาเขาทำตามคำบอก และแม้ว่าศัตรูจะมีกำลังมากกว่า แต่ด้วยกลยุทธ์ที่ได้จากนิมิต ความกล้าหาญของทหาร พวกเขาก็สามารถเอาชนะศัตรูได้อย่างน่าอัศจรรย์ หลังจากนั้นช้องหมูของหัวหน้าเผ่าก็กลายเป็นตำนาน คนในเผ่าเชื่อว่ามันมีพลังในการปกป้อง และนำพาผู้คนไปสู่ชัยชนะ แต่หัวหน้าเผ่าเองกลับรู้ว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากช้องหมูเพียงอย่างเดียว แต่มาจากศรัทธา จากความกล้าหาญและจากความสามัคคีของผู้คน ช้องหมูเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยเชื่อมโยงพลังเหล่านั้นเข้าด้วยกัน ช้องหมูบางอันมีลักษณะพิเศษที่น่าสนใจ มีช้องหมูที่เรียกว่าช้องหมูมีตา ซึ่งมีรูเล็กๆ ทะลุผ่านกระดูกเหมือนดวงตา ช้องหมูชนิดนี้เชื่อกันว่ามีพลังพิเศษในการมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น คนที่มีเจตนาไม่ดี หรือแม้แต่ของมีค่าที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ผู้ที่มีช้องหมูมีตาจะมักมีสัญชาตญาณที่แม่นยำ รู้ว่าควรจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ใด หรือควรจะคว้าโอกาสใด อีกชนิดหนึ่งคือช้องหมูสองปลาย ซึ่งเป็นกระดูกที่มีปลายแหลมทั้งสองด้าน ช้องหมูชนิดนี้หายากมาก และเชื่อกันว่ามีพลังสูงสุดในการป้องกันภัย โดยเฉพาะภัยจากอาวุธและการทำร้ายร่างกาย มีตำนานเล่าว่านักรบโบราณที่มีช้องหมูสองปลาย สามารถเข้าสมรภูมิรบโดยไม่ได้รับบาดเจ็บเลย แม้ว่าลูกศรและหอกจะพุ่งเข้ามารอบตัว ช้องหมูดำเป็นอีกชนิดที่น่าสนใจ กระดูกของช้องหมูชนิดนี้มีสีเข้มกว่าปกติ เกือบจะเป็นสีดำ บางท่านบอกว่าเกิดจากการที่กระดูกนั้นดูดซับพลังงานจากดินหรือน้ำที่มีแร่ธาตุพิเศษ บางท่านบอกว่าเกิดจากการที่หมูป่าตัวนั้นใช้ชีวิตในป่าศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังงานสูง ช้องหมูดำเชื่อกันว่ามีพลังในการดูดซับพลังงานลบ ถ้าผู้ครอบครองกำลังประสบกับความโชคร้าย หรือมีคนส่งคาถาอาคมมาทำร้าย ช้องหมูดำจะช่วยดูดซับพลังงานลบเหล่านั้นไว้ แล้วค่อยๆกำจัดออกไปโดยไม่ทำอันตรายแก่ผู้ครอบครอง การดูแลช้องหมูดำนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะถ้าช้องหมูดูดซับพลังงานลบมากเกินไป มันอาจจะแตกหรือเสื่อมสภาพได้ เมื่อนั้นเกิดขึ้น ผู้ครอบครองต้องรีบทำพิธีกรรมชำระล้างด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์และควันจากสมุนไพรหอมหลายชนิด แล้วปล่อยให้ช้องหมูพักผ่อนโดยไม่ใช้งานเป็นเวลาอย่างน้อย1 เดือน
นอกจากช้องหมูที่มาจากหมูป่าแล้ว ยังมีช้องหมูที่มาจากหมู่บ้าน แต่ผ่านพิธีกรรมพิเศษ หมู่บ้านเหล่านี้ไม่ใช่หมูธรรมดา แต่เป็นหมูที่ถูกเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดอย่างพิถีพิถัน ให้อาหารพิเศษ อาบน้ำสมุนไพร และฟังเสียงคาถาทุกวัน
เมื่อหมูนั้นตายด้วยวัยชรา กระดูกของมันจะถูกนำมาทำเป็นช้องหมู แม้จะไม่มีพลังมากเท่ากับช้องหมูจากหมูป่า แต่ช้องหมูจากหมู่บ้านที่ผ่านการเลี้ยงดูอย่างพิเศษ ก็มีคุณสมบัติเป็นของตัวเอง โดยเฉพาะในด้านการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างคนกับคน เหมาะสำหรับคนที่ทำงานที่ต้องติดต่อกับผู้คนมากๆ หรือคนที่ต้องการสร้างความไว้วางใจในสายตาของผู้อื่น การเลือกซื้อช้องหมูในสมัยก่อนนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้ที่ต้องการช้องหมูต้องไปหาหมอผีหรือหมอพรายที่มีชื่อเสียง บางครั้งต้องเดินทางไปหลายวันเพื่อพบกับท่านเหล่านั้น และเมื่อพบแล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะได้ช้องหมูทันที หมอผีหรือหมอพรายจะสังเกตผู้มาขอ ดูบุคลิก ดูนิสัย ดูเจตนา ถ้าเห็นว่าบุคคลนั้นไม่เหมาะสม หรือมีเจตนาไม่ดี ท่านก็จะปฏิเสธ บางครั้งอาจจะบอกว่าไม่มีช้องหมูให้ บางครั้งอาจจะตั้งเงื่อนไขที่ผู้มาขอไม่สามารถทำได้ แต่ถ้าหมอผีหรือหมอพรายเห็นว่าผู้มาขอเป็นคนดี มีจิตใจบริสุทธิ์ และจะใช้พลังของช้องหมูไปในทางที่ถูก ท่านก็จะยินดีมอบช้องหมูให้ การมอบนั้นมักจะมีพิธีกรรมประกอบ ท่านจะสอนวิธีการบูชา วิธีการใช้งาน และข้อห้ามต่างๆ ที่ต้องปฏิบัติ ผู้รับช้องหมูต้องตั้งใจฟังและจดจำทุกคำพูด เพราะถ้าลืมหรือทำผิดพลาดอาจจะเกิดอันตรายได้ ราคาของช้องหมูนั้นไม่ได้กำหนดโดยเงินตรา แต่กำหนดโดยบุญคุณและสิ่งของที่มีความหมาย บางคนอาจจะต้องมอบเงินจำนวนหนึ่งตามกำลัง บางคนอาจจะต้องมอบข้าวสาร อาหาร หรือสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต บางคนอาจจะต้องสัญญาว่าจะทำความดี ช่วยเหลือผู้อื่น หรือดูแลรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชุมชน สิ่งที่สำคัญคือความจริงใจและความเคารพที่มีต่อพลังของช้องหมู และต่อผู้ที่มอบให้ มีกรณีหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ไปขอช้องหมูจากหมอพรายชราท่านหนึ่ง หญิงสาวคนนั้นเป็นลูกของพ่อค้าร่ำรวย แต่เธอไม่ได้นำเงินทองมามากมาย เธอนำมาเพียงผ้าผืนหนึ่งที่เธอทอเอง ใช้เวลาทอหลายเดือน ลวดลายบนผ้านั้นสวยงามและละเอียดอ่อน หมอพรายมองผ้าผืนนั้นแล้วยิ้ม ท่านรู้ว่าหญิงสาวคนนี้ทุ่มเทความตั้งใจและเวลาอันมีค่าลงไปในผืนผ้า นั่นคือสิ่งที่มีค่ากว่าเงินทอง ท่านจึงมอบช้องหมูที่มีพลังสูงให้กับหญิงสาว หญิงสาวคนนั้นใช้ช้องหมูดูแลครอบครัวและคนในชุมชน เมื่อมีคนเจ็บป่วย เธอจะนำช้องหมูไปช่วยทำพิธีรักษา เมื่อมีคนประสบความทุกข์ เธอจะให้กำลังใจและใช้พลังของช้องหมูช่วยเสริมพลังบวกให้ ชีวิตของเธอไม่ได้รวยด้วยเงินทอง แต่รวยด้วยความสุขและความหมายที่ได้จากการช่วยเหลือผู้อื่น และเมื่อเธอแก่ชราลง เธอก็ได้ส่งต่อช้องหมูให้กับหลานสาวที่มีจิตใจเหมือนกับเธอ ในบางชุมชน ช้องหมูไม่ได้เป็นของส่วนตัว แต่เป็นของส่วนรวมที่ทุกคนในหมู่บ้านมีส่วนร่วมในการดูแล ช้องหมูเหล่านี้มักจะถูกเก็บไว้ในศาลเจ้าหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน มีหมอผีหรือผู้อาวุโสที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดูแล เมื่อมีงานสำคัญหรือมีเหตุการณ์ที่ต้องการพลังพิเศษ ช้องหมูจะถูกนำออกมาใช้ในพิธีกรรม หลังจากนั้นจะถูกเก็บกลับไปอย่างระมัดระวัง
การเป็นผู้ดูแลช้องหมูของชุมชน ถือเป็นเกียรติและความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ ผู้ดูแลต้องมีจิตใจบริสุทธิ์ ต้องรักษาศีลธรรม และต้องทุ่มเทเวลาในการบูชาและดูแล
บางชุมชนมีประเพณีที่ผู้ดูแลต้องถือศีลบางอย่าง เช่น ไม่กินเนื้อสัตว์บางชนิด ไม่ดื่มเหล้า และต้องนอนหลับในศาลเจ้าทุกวันพระ เพื่อแสดงความเคารพและความทุ่มเทต่อหน้าที่มี เทศกาลพิเศษในบางชุมชนที่จัดขึ้นเพื่อบูชาช้องหมู เทศกาลนี้มักจะจัดขึ้นปีละครั้ง ช่วงที่ข้าวในนาเริ่มสุกเหลือง ผู้คนในหมู่บ้านจะมารวมตัวกันที่ศาลเจ้า นำอาหาร ผลไม้ ดอกไม้ ธูปเทียนมาบูชา หมอผีจะทำพิธีกรรมพิเศษ เชิญวิญญาณบรรพบุรุษและเทวดามาร่วมงาน ช้องหมูจะถูกนำออกมาจากที่เก็บ ทำความสะอาดอย่างพิถีพิถัน แล้วตั้งไว้บนแท่นบูชาที่ประดับด้วยดอกไม้สด ผู้คนจะเข้าแถวเพื่อคารวะช้องหมู แต่ละคนจะกราบไหว้และกล่าวคำอธิษฐานในใจ ขอพรสำหรับตัวเองและครอบครัว บางคนขอให้มีสุขภาพแข็งแรง บางคนขอให้กิจการรุ่งเรือง บางคนขอให้ลูกหลานเจริญก้าวหน้า หลังจากที่ทุกคนได้คารวะแล้ว หมอผีจะทำพิธีปิดท้าย ขอบคุณช้องหมูและวิญญาณทั้งหลายที่มาให้พร แล้วเก็บช้องหมูกลับไปยังที่เดิม เทศกาลนี้เป็นโอกาสที่คนในชุมชนได้มารวมตัวกัน แบ่งปันอาหารและความสุข เล่าเรื่องราวเก่าๆที่เกี่ยวกับช้องหมู และปาฏิหาริย์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้น คนแก่จะเล่าให้คนหนุ่มสาวฟัง ส่งต่อความรู้และความเชื่อให้กับรุ่นต่อไป เด็กๆจะฟังด้วยความตื่นเต้น จินตนาการถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของช้องหมู และบางคนอาจจะตั้งใจว่าวันหนึ่งจะเป็นผู้ดูแลช้องหมูของชุมชน แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป เทศกาลเหล่านี้ก็เริ่มเลือนหายไป คนหนุ่มสาวย้ายไปทำงานในเมืองใหญ่ คนแก่จากไปทีละคน ความรู้และประเพณีก็สูญหายไปพร้อมกัน บางชุมชนยังคงรักษาเทศกาลไว้ได้ แต่ก็เล็กลงและไม่ยิ่งใหญ่เท่าเดิม บางชุมชนเลิกจัดไปแล้ว ช้องหมูถูกเก็บไว้ในศาลเจ้าโดยไม่มีใครดูแล ค่อยๆ เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา มีความพยายามจากบางกลุ่มคนที่ต้องการอนุรักษ์ความรู้เกี่ยวกับช้องหมู พวกเขาเดินทางไปหาหมอผีและหมอพรายผู้เฒ่าผู้แก่ที่ยังมีชีวิตอยู่ บันทึกเรื่องราว บันทึกพิธีกรรม บันทึกคาถาต่างๆ ก่อนที่มันจะสูญหายไปตลอดกาล งานนี้ไม่ง่าย เพราะหมอผีและหมอพรายบางท่านไม่เต็มใจที่จะเปิดเผยความลับที่ถูกรักษาไว้มาตลอดชีวิต พวกเขากลัวว่าความรู้เหล่านั้นจะถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด หรือจะถูกดูถูกและเยาะเย้ยจากคนที่ไม่เชื่อ แต่บางท่านเห็นความสำคัญของการบันทึกความรู้ เพราะถ้าไม่บันทึกไว้ตอนนี้ อีกไม่กี่ปีข้างหน้ามันก็จะหายไปตลอดกาล ท่านเหล่านั้นจึงยินดีที่จะแบ่งปันสิ่งที่รู้ แต่ก็เตือนผู้บันทึกว่าต้องใช้ความรู้เหล่านั้นอย่างระมัดระวังและมีความรับผิดชอบ ความรู้เกี่ยวกับช้องหมูไม่ใช่เพียงแค่ข้อมูล แต่มันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงความเชื่อ คุณค่า และวิถีชีวิตของบรรพบุรุษ การศึกษาเกี่ยวกับช้องหมูในทางวิชาการนั้นมีไม่มากนัก นักมานุษยวิทยาบางคนได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องเครื่องรางของผู้คนในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง และได้กล่าวถึงช้องหมูบ้างเล็กน้อย แต่ก็เป็นเพียงการกล่าวถึงอย่างผิวเผิน ไม่ได้เจาะลึกถึงรายละเอียดขั้นตอนการสร้าง และความหมายทางจิตวิญญาณที่แท้จริง
ปัญหาใหญ่ในการศึกษาช้องหมู คือการเข้าถึงข้อมูล ผู้ที่มีความรู้ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล พูดภาษาถิ่นที่นักวิชาการไม่เข้าใจ และมีความระมัดระวังในการพูดคุยกับคนนอก นอกจากนี้ ความรู้หลายอย่างเป็นความลับที่ถ่ายทอดเฉพาะภายในกลุ่มเล็กๆ ไม่ได้เปิดเผยสู่สาธารณะ ทำให้การศึกษาอย่างเป็นระบบเป็นเรื่องยากลำบาก
แม้จะมีความยากลำบาก แต่ความสนใจในช้องหมูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเภทนี้กำลังกลับมาอีกครั้งในหมู่คนรุ่นใหม่บางกลุ่ม พวกเขาเริ่มตระหนักถึงคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่น และต้องการที่จะเรียนรู้และอนุรักษ์ไว้ บางคนเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดเพื่อหาความรู้จากผู้ใหญ่ บางคนสร้างกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ บางคนพยายามฟื้นฟูประเพณีที่เลิกไปแล้ว การกลับมาสนใจในช้องหมูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเภทนี้ ไม่ได้หมายความว่าการถอยหลังไปสู่ความเชื่อโบราณอย่างงมงาย แต่เป็นการเชื่อมโยงกับรากเหง้าทางวัฒนธรรม เป็นการหาความหมายและความมั่นคงทางจิตใจในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ช้องหมูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่น ๆ เป็นสัญลักษณ์ของความต่อเนื่องทางวัฒนธรรม เป็นเครื่องเตือนใจว่าเรามาจากไหน และคุณค่าอะไรที่บรรพบุรุษของเราให้ความสำคัญ ในท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวของช้องหมูไม่ใช่แค่เรื่องราวของกระดูกที่มีพลังวิเศษ แต่เป็นเรื่องราวของความเชื่อ ความศรัทธา และความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติและโลกจิตวิญญาณ มันเป็นเรื่องราวของการเคารพในสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเราเอง การยอมรับว่ามีสิ่งที่เราไม่รู้และไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผล และการมีความถ่อมตนต่อพลังแห่งจักรวาล สำหรับผู้ที่เชื่อและเคารพช้องหมู มันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องดูแลรักษา เป็นมรดกที่ได้รับมาจากบรรพบุรุษ และต้องส่งต่อให้กับลูกหลาน มันไม่ใช่แค่วัตถุ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลัง มีจิตวิญญาณ และต้องการความเคารพ สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อ ช้องหมูอาจจะเป็นเพียงกระดูกสัตว์ธรรมดา เป็นเรื่องงมงายที่ไม่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่แม้จะไม่เชื่อในพลังเหนือธรรมชาติ เราก็สามารถเคารพในความเชื่อของผู้อื่นได้ เราสามารถเห็นคุณค่าในเรื่องราวและประเพณีที่สะท้อนถึงคิดค่า ค่านิยม และวิถีชีวิตของผู้คนในอดีต ในคืนที่ลมพัดเย็น ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว และเสียงจิ้งหรีดร้องไปตามดง ที่ไหนสักแห่งในหมู่บ้านเล็กๆ ริมฝั่งโขง อาจจะมีผู้สูงอายุท่านหนึ่งกำลังนั่งอยู่หน้าศาลเจ้า ถือช้องหมูไว้ในมืออย่างระมัดระวัง สวดคาถาบูชาเบาๆ ควันจากธูปลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า พาคำอธิษฐานและความหวังของผู้คนไปสู่ภพภูมิอื่น และเรื่องราวของช้องหมู เรื่องราวแห่งความศรัทธาและความลึกลับ ก็จะยังคงถูกบอกเล่าสืบต่อไป จากรุ่นสู่รุ่น จากปากสู่ปาก ตราบใดที่ยังมีผู้คนที่เชื่อในพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตราบใดที่ยังมีผู้คนที่ต้องการเชื่อมโยงกับบรรพบุรุษและภูมิปัญญาโบราณ เรื่องราวของช้องหมูจะไม่มีวันสูญหาย แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปมากเพียงใด นี่คือเรื่องราวของช้องหมู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ในตำนานและความเชื่อของผู้คนแถบลุ่มแม่น้ำโขง เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลึกลับ พลังอันยิ่งใหญ่ และบทเรียนอันมีค่า เกี่ยวกับความเคารพ ความศรัทธา และความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับโลกจิตวิญญาณ